ถ้าแบบร่างที่เราบันทึกไว้หายเพราะว่าลบแอปออก แล้วติดตั้งใหม่เราสามารถเอากลับคืนมาได้ไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวครูแหม่มจะตอบนะคะ เดี๋ยวพาไปดูก่อนว่าแบบร่างอยู่ตรงไหนเผื่อคนใหม่ที่ยังไม่รู้จักนะคะ แบบร่างจะอยู่ตรงนี้นะคะ ซ้ายมือบนของเราเลย นี่คือแบบร่างที่เราบันทึกไว้ แบบร่างก็คือคลิปวิดีโอที่เราอัดเอาไว้แล้วก็เตรียมเอาไว้นะคะ สต็อกเป็นเขาเรียกว่าสต็อกดีกว่า สต็อกวิดีโอไว้เพื่อที่จะเอาไว้ลงในวันถัดๆไป เมื่อไหร่ที่เราลบแอปออกแบบร่างก็จะหายไปด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวครูแหม่มแถมให้อีกนิดนึงคือ แบบร่างจะอยู่ในมือถือเครื่องไหนก็เครื่องนั้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีบัญชีอยู่หลายๆเครื่อง ซึ่งสมมุติว่าของครูแหม่มเนี่ยก็มี TikTok อยู่ในบัญชีนี้ในเครื่องนี้นะคะ แล้วก็ไปติดตั้ง TikTok อีกเครื่องหนึ่งก็ใช้เป็นบัญชีครูแหม่มเช่นเดียวกัน แบบร่างจะไม่อยู่ในอีกเครื่องนะคะ ก็จะอยู่ในเครื่องที่เราบันทึกไว้เท่านั้นนะคะ ถ้าหากว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมคอมเมนต์และแชร์และอย่าลืมบันทึกไว้เป็นรายการโปรดนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปครูแหม่มสวัสดีค่ะ